ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจ
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เรา ทำโครงการขึ้นมาก็เพื่อเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลักก็คือเพื่อแสดงหรือสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เป็นรากเหง้าหรือสิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยเป็นเหมือนกับเป็นการจุดประกายไฟเล็กๆและผมก็เห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงเหนื่อยมามากแล้วเราเองหรือผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็ช่วยพระองค์ท่านแล้วก็พยายามจะสร้างสิ่งเหล่านี้ ให้สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกที่มีคุณค่าต่อๆไปอ่ะงั้นถ้าคนไทย ตระหนักถึงเรื่องของความเป็นไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้น ในการปฏิบัติต่อ ชีวิตจริงได้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าพระองค์ท่านเนี่ย คงจะคลายพระทัยและหายเหนื่อย